สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมทาง YouTube ครับวันนี้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านนะครับแม่นะฮะหลายๆท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ ชีวิตอีสานบ้านเรานะครับผมแนะนำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมไม่ได้โม้ว่ามันดีอย่างไรนะครับผมมี ที่ไปชมกับผมนะครับแล้วก็ ให้ความรู้สึกดีๆนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับไปชมไปฟังดูครับ
ครับถ้าพูดถึงภาพยนตร์นะครับในช่วงนี้นะครับเป็นภาพยนตร์หนึ่งที่น่า จับตาดูแล้วก็จับตาเรียกว่าต้องชมกันให้ได้นั่นก็คือ I Love You ผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งรับบทโดยคุณหำเฉลิมพลมาลาคำนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่า ใครก็อยากจะให้เป็นผู้ใหญ่ด้วยความน่ารัก
เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆใช่ไหม
เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆด้วยนะครับซึ่งถ่ายทอดจากอาจจะเป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กๆของความขำความฮาในแวดวงของฝ่ายปกครองก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งรับบทโดยเฉลิมพลมาลาคำซึ่งตัวจริงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะครับจึงฉะนั้นไม่แปลกเลยว่าเฉลิมพลมาลาคำจะแสดงบทผู้ใหญ่บ้านได้ดีมากเลยทีเดียว เราต่อจากนั้นก็จะมีนักแสดงหลายๆท่านนะครับที่จะมาเสริมความฮานะครับลงตัวในรูปแบบของมุกสไตล์เอนดี้อีสานแท้ๆจริงๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าคนอีสานนะครับจะมีภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ มาเจอภาษาอีสาน
สู่ AEC
สู่ AEC เรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็คุณลองคิดดูนะครับภาษาพื้นบ้านของคนอีสานแต่มีอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่สองภาษาโคจรมาเจอกันความฮาเกิดขึ้นนะครับในภาพยนตร์เรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้านแน่นอนนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยดาราหลายๆท่านนะครับที่เรียกว่าเป็นฝีไม้ลายมือดาราเก่าก็เยอะนะครับแต่มาจบกับดาราที่เป็นดาราตลกรุ่นใหม่ๆก็หลายๆท่านในสไตล์ของคนอีสานซึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณปิยะตระกูลราชคุณวาสนาสิทธิเวชนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ ฝีมือและชื่อสุรศรีผาธรรมนะครับเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนอีสาน รักวิถีชีวิตของความเป็นอีสานรักวิถีชีวิตของความเป็นคนสไตล์ลูกทุ่งอีสานคุณต้องไปชม I Love You ผู้ใหญ่บ้านสุรศรีผาธรรมแล้วก็ดีกาผาธรรมนะครับเป็นผู้กำกับสองแรงช่วยกันภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะ แน่นอนที่สุด I Love You ผู้ใหญ่บ้านครับผม
อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมภาพยนตร์ไทยนะครับเชียร์ให้กำลังใจนะครับหลายๆท่านที่ชื่นชอบกับภาพยนตร์แนวอีสานนะครับผมบอกเลยว่านี่ความการันตีนะครับเป็นภาพยนตร์ที่แนวดีอีกแนวหนึ่งนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ I Love You ผู้ใหญ่บ้านติดตามชมได้ทางโรงภาพยนตร์ทุกโรงครับ
ก็โดนสายกันแนวนี้สิหาเรื่องบ่ปึกผู้ใหญ่หำ
ปัญหาเกิดขึ้นจากจุดใดต้องแก้จากจุดนั้นอย่าไปใส่อารมณ์เฮาต้องใส่อาวุธ เจริญพรโยม
โอ้ละนะก็ยังรักเธอ